And today he mentioned about the projects that uh, our team that really uh, work meticulously with every process of the projects, and of course they dedicate their time and dedicate their uh, their work, and all, all of them just gather all the brands together just to
มาเพื่อให้มันแตกต่าง แล้วก็ให้มันล้ำสมัยมากยิ่งขึ้น
For the new innovations for this project, it's about
ตกแต่งของบ้านตัวอย่างทุกอย่างเลย วันนี้ท่านไหนที่เดินเข้าไปด้านในแล้วรู้สึกว่าบ้านตัวอย่างเราสวยรับรองค่ะว่าเราตกแต่งให้เหมือนเป๊ะกันเลยซึ่งมูลค่านี้นะคะกว่าหนึ่งล้านบาทเพิ่มความคุ้มค่าและสง่างามให้กับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในบ้าน Harmony หลังนี้เลยนะคะ เป็นบ้านที่สวยออกแบบได้แบบทันสมัยแล้วก็ luxury มากๆเลยค่ะ ซึ่งตั้งแต่เป้เดินเข้ามาที่บ้านหลังนี้นะคะ ก็มีกลิ่นอายของความเป็นบ้านที่น่ารักแล้วก็น่าอยู่มากๆเลยค่ะ หลังนี้นะคะมีทั้งหมด สาม ชั้น และที่สำคัญค่ะ เขามีลิฟต์ส่วนตัวไว้ใช้ในบ้านด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวเมื่อยเลยค่ะ และถ้าใครสนใจโครงการนี้นะคะ บอกเลยว่าตอนนี้เราขายไปแล้วหลายหลังนะคะ ในโครงการนี้มีเพียง แปด หลังเท่านั้น แต่ตอนนี้นะคะ เราขายไปแล้วนะคะ ทั้งหมด สาม หลังค่ะ เหลือเพียง ห้า หลังสุดท้ายเท่านั้นค่ะ ตรงนี้นะคะคือบริเวณโรงจอดรถของโครงการ Harmony ค่ะ ซึ่งบ้านหนึ่งหลังเนี่ยจะมีพื้นที่สำหรับจอดรถทั้งหมด สาม คันค่ะ และมุมที่เราจะนำมาวางรองเท้านะคะ ก็อยู่ที่มุมนี้เลยนะคะ นี่สามารถวางรองเท้าได้หลายชั้นมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะเรามีนี่เลยค่ะ อี วี Charger ค่ะ ซึ่งนี่เลย ง่ายต่อการใช้งานมากๆเลยนะคะสำหรับรถไฟฟ้านะคะ สามารถใช้ได้เลย และสำหรับห้อง control ไฟฟ้าของเรานะคะ เราก็ซ่อนไว้ในผนังนี้คือเป้ชอบไอเดียมากๆเลยค่ะ ดูนะ โอ้โห เป็นเหมือนซ่อนอยู่ในถ้ำเลยนะคะ ก็อันนี้ก็คือ Finally ทั้งหมดภาพรวมของโครงการนี้เลยค่ะ Harmony ค่ะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อ Vermillion มาได้เลยค่ะ